วันนี้ครับเดี๋ยววันนี้พี่หมอจะรักษาจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายก็คือในชั้นผิวข้างบนสุด ซึ่งมันเป็นขอเรียกว่าเป็นสารกระตุ้นคอลลาเจน ชื่อว่าตัวไหมน้ำหรือตัว Ultracol นะครับประเด็นคือมันปลอดภัยมากๆน้องเมล
สวัสดีค่ะเมลนะคะ วันนี้เมลมาทำโปรแกรม Ultracol นะคะ ที่ Face Gallery Clinic จะบอกว่าโปรแกรมตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลย เขาจะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ช่วยในเรื่องของพวกริ้วรอยร่องลึกต่างๆ หรือว่าแบบช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเนียนกริบ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวไหมน้ำนะคะ ที่มาใหม่ล่าสุด แล้วตอนนี้กำลังฮิตมากๆเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหมอแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังว่าหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้เมลอยู่กับคุณหมอการแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะน้องเมล
มาอีกแล้วก็คือเรียกได้ว่ามาดูแลความสวยกับพี่หมอการนานมากๆแล้วนะคะ
มาอีกแล้ว
ตั้งแต่แบบปรับโครงสร้างรูปหน้าแล้วก็มาดูแลอีกหลายๆอย่างเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเมลมาในเรื่องของที่เราคุยกันไว้ ก็คือความกังวลในเรื่องของพวกริ้วรอยต่างๆ ที่มันเป็นแบบตื้นๆ แต่ว่ามันทำให้แบบหน้าเรามันดูแบบมีอายุนิดนึงแล้วก็ดูโทรมอะค่ะ
ก็อย่างที่บอกน้องเมลนะครับว่าเรารักษาเรื่องของฟิลเลอร์ไปแล้วนะครับฟิลเลอร์เนี่ยมันเหมือนกับเสาเข็มครับที่มันจะยกกระชับปรับโครงหน้าปรับรูปหน้า
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้น้องเมลโครงสร้างรูปหน้าเนี่ยพี่หมอคิดว่าโอเคแล้วเราก็มารักษาในเรื่องของริ้วรอยด้วยโบท็อกกันแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็โอเคแล้วแต่สิ่งที่เหลืออยู่มันยังเหลือรายละเอียด detail ในงานผิว
ใช่เป็นพวกงานผิวที่แบบกังวล
ที่อยู่ชั้นบนๆใช่ไหมครับที่น้องเมลกังวลเหมือนในเรื่องของรูขุมขนเนาะแล้วก็ในเรื่องของเวลายิ้มแล้วมันยังมีริ้วริ้วเล็กๆหลุมแผลเป็นสิวหรือว่าร่องรอยต่างๆวันนี้ครับเดี๋ยววันนี้พี่หมอจะรักษาจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายก็คือในชั้นผิวข้างบนสุดนะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของงานผิวนะครับที่จะช่วยเรื่องรูขุมขนช่วยเรื่องสร้างผิวใหม่ให้ผิวเนี่ยเนียนนุ่มแล้วก็เด้งขึ้นโดยวันนี้เราจะเน้นบริเวณหน้าแก้มที่น้องเมลกังวลในเรื่องรูขุมขนและรอยแผลเป็นสิวนะครับริ้วรอยบริเวณร่องแก้มแล้วก็ความเนียนของผิวรอบแก้มและที่น้องเมลกังวลสุดท้ายนะครับบริเวณริ้ว
ใช่เล็กๆค่ะ ใช่ตรงนี้เลย
รอบๆมุมปากทำให้เวลาเราพูดแล้วมันยังมีริ้วเล็กๆกับหลุมสิวอยู่นะเราจะเน้นสร้างตรงนี้ให้ผิวมันดูเนียนแล้วก็ละมุนไปด้วยกัน
ก็คือช่วยในเรื่องของพวกหลุมสิวพวกริ้วรอยรูขุมขนแล้วก็ให้ผิวมันตึงกระชับด้วยเหรอคะ
ใช่ส่วนในเรื่องของดูว่าเจ็บไม่เจ็บเดี๋ยวให้น้องเมลเป็นคนตัดสินดีกว่าดีไหม
เดี๋ยวไปทำแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้างโอเคก่อนจะไปฉีดกันเดี๋ยวเมลอยากให้พี่หมอเล่าแบบจุดเด่นของตัวนี้ว่าแบบทำไมต้องเป็นตัวนี้เพราะว่าจริงๆมันก็มีหลายตัวเนอะในท้องตลาด
โอเค ได้เลย มากๆเลยใช่ก็อย่างที่พี่หมอบอกน้องเมลนะครับว่าตัว Ultracol เนี่ยครับหรือตัวไหมน้ำเนี่ยมันเป็นตัวใหม่ที่ใช้ในการผ่าตัดใหญ่เย็บหัวใจเย็บลิ้นหัวใจเย็บอวัยวะภายในมา50 ปีแล้วเพราะนั้นมันละลายได้แล้วมัน safety มากๆอันดับแรกที่หมอเลือกนะครับอย่างที่2คือประสิทธิภาพซึ่งประสิทธิภาพตัวนี้มันได้รับการวิจัยแล้วว่ากระตุ้นคอลลาเจนตั้ง 35% นะครับแล้วก็ช่วยลดริ้วรอยถึง 15% เลยแล้วก็ที่สำคัญรูขุมขนน่ะจะดีขึ้น 10% อันนี้ในการรักษา ตามงานวิจัยทางการแพทย์เลยเพราะนั้นพี่หมอก็เลยเอ้ยทั้งจากความ safety แต่ safety อันดับหนึ่งนะ และประสิทธิภาพที่ได้ก็เลยคิดว่าเอ้ยเหมาะกับคนไข้มากๆที่แบบ งานผิวรูขุมขนหลุมสิวแล้วก็ริ้วรอยต่างๆงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ นี่นะครับก็เสร็จกันไปแล้วครึ่งหน้านะครับว่าเอ้ยวันนี้เราแก้งานผิวทั้งแก้มร่องแก้มแล้วก็ช่วงหน้าคางกับ ร่องน้ำหมากแล้วกันนะครับน้องเมย์ลองยิ้มครับก็ดูว่าหน้าดูเล็กลงนะครับโดยเฉพาะในช่วงของกรอบหน้าตรงนี้นะครับก่อนฉีดน้องเมย์ลองยิ้มครับปุ๊บดูคมชัดขึ้นเมื่อเทียบกับฝั่งที่ยังไม่รักษาในเรื่องของวิ่งริ้วรอยแล้วก็ในเรื่องของใบหน้าต่างๆ ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับในการรักษาทางหน้าเลยวันนี้คืออยากถามน้องเมลนิดนึงว่าเฮ้ยเจ็บไหมแล้วหลังทำเมื่อกี้พอสัมผัสหน้าตัวเองอะรู้สึกเป็นก้อนเหมือนที่คนนั้นคนนี้กลัวหรือว่าอะไรบ้างไหมครับน้องเมล
โอเค ให้พูดถึงความเจ็บก่อนนะคะเมลรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับฟิลเลอร์ปรับโครงหน้า ซึ่งฟิลเลอร์ปรับรูปหน้าปรับโครงหน้าเมลก็ทำกับพี่หมอการไปเหมือนกัน คือต้องบอกก่อนว่า คือจากประสบการณ์ของเมลที่ทำสวยมาตลอดชีวิตอะหมอการมือเบามากอยู่แล้ว เบามากจริงๆ แล้วก็ละเอียดด้วยนะคะ แล้วพี่หมอเขาก็จะคอยเล่าตลอดเวลาแบบเดินยาอะไรเงี้ยว่าอยู่ตรงจุดไหนแล้วเราก็จะไม่ค่อยกังวลนะคะ แต่ว่ามันจะมีความรู้สึกตอนช่วงเดินยา เพราะว่าตัวนี้มันเป็นงานผิว งานผิวทุกตัวมันจะฉีดตื้นกว่าพวกแบบฟิลเลอร์โครงสร้างนะคะ มันก็จะรู้สึกอยู่แล้วเวลาเดินยา ถ้าเกิดว่างานผิวอะแล้วเวลาเดินยาไม่รู้สึกแปลว่าตัวนั้นน่ะแปลก
อ๋อใช่แสดงว่าไม่ใช่ผิวแล้วอาจจะเป็นชั้นอื่น
ต้องมีอะไรแบบ ใช่ ต้องแบบมีอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าถามว่ามันเจ็บขนาดนั้นเลยไหมก็คืออย่างที่พี่หมอบอกว่าจะมียาชาเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
เวลามันเดินยาปุ๊บมันก็จะเจ็บแล้วมันก็จะหยุดเพราะว่ามันเดินยาชาแล้วเดินยาปุ๊บมันก็จะรู้สึกแล้วมันก็จะหยุดไปนะคะค่อนข้างแบบโอเคแล้วก็ทนไหวแล้วก็หมอมือเบามาก confirm
อ่า โอ้โหขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวตัวนี้นะครับน้องเมลมันจะเห็นผลชัดเจนที่1เดือนตามรอบผิวการสร้างคอลลาเจนเลยเพราะฉะนั้นพี่หมอจะฝากน้องเมลดูก่อนว่าเอ้ยที่น้องเมลบอกว่าเนี่ยเวลาหนูถ่ายงานแล้วหลังล้างเช็ดเครื่องสำอางหนูชอบมีผดขึ้นบ่อยๆผื่นขึ้นบ่อยๆหรือสิวขึ้นจริงๆแล้วตัวนี้มันช่วยเรื่องของทั้ง
อืม
ความแข็งแรงของผิวเรื่องของผื่นและเรื่องของสิวด้วยเดี๋ยวฝากน้องเมลดูว่า1เดือนแค่นี้มันดีจริงหรือเปล่าให้พี่หมอด้วยนะครับแล้วอีก 1เดือนเราพบกันที่ไหนครับน้องเมล
ได้เลย ได้ที่ Face Gallery Clinic นะคะเดี๋ยวอีก1 เดือนเมลมาอัปเดตบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย